ทางด้านการเงินนะคะ คนตุลเนี่ย จะเป็นคนที่อย่างที่บอกไปว่าชอบเงินนะคะ จึงมุ่งมั่นที่จะบรรลุความสมดุลทุกด้านนะคะ เอ่อ โดยเฉพาะทางด้านการเงินนะคะ เขาต้องการที่ เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่สวยงามมั่งคั่งดูหรูหรา ชอบรสนิยมที่เขามีรสนิยมที่ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนะคะ พร้อมที่จะจ่ายเงินสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้นที่เขาจะตอบโจทย์ในความต้องการของเขานะคะ ดังนั้นเขาจึงยอมทุ่มเงิน โดยที่มองว่าโอเค ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ทุ่มเท่าไหร่เขาก็ยอมนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ยัง เอ่อ มีความสามารถในเรื่องของการหาเงินด้วย นอกจากมีความสามารถในด้านใช้เงินอย่างสุดแล้วนะคะ เขายังมีความสามารถในเรื่องของการหาเงินนะคะ เขาจะหาเงินได้ในเวลาที่เหมาะสมและจำเป็นนะคะ การเงินจะไม่ใช่ปัญหาของชาว เอ่อ ของชาวตุลหรือว่าของคนตุลนะคะ ดังนั้นเนี่ย คนตุลจะไม่กลัวที่จะใช้จ่ายนะคะ เพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหมุนเงินเก่ง แล้วก็หาเงินคล่องนะคะ แล้วก็ เอ่อ จะเป็นคนที่หาเงินได้อย่างชาญฉลาด แล้วก็ใช้เงินได้อย่างชาญฉลาด แล้วก็มีเหตุผลนะคะ สำหรับความรักของคนตุลนะคะ คนตุลเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ไม่ใช่แค่ต่อเพศตรงข้าม ต่อเพศเดียวกันเขาก็มีเสน่ห์นะคะ ดังนั้นเนี่ย เมื่อเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ เอ่อ ชีวิตเนี่ยมักก็จะมี มักจะมีเรื่องที่แบบเกี่ยวข้องกับ รักๆใคร่ๆเข้ามาให้ปวดหัวนะคะ อยู่ อยู่แบบตลอดเวลานะคะ อย่างต่อเนื่อง เป็นคนที่ให้ความสำคัญทางด้านความรักไม่แพ้ในเรื่อง ไม่แพ้กับเรื่องเงินเลยนะคะ พร้อมจะทุ่มเทในเรื่องความรัก ค่อนข้าง เอ่อ ตัดสินใจเรื่องความรักนะคะ โดยใช้เหตุผลที่ดีนะคะ อย่างที่บอกว่า เขาจะมีตรรกะในการเปรียบเทียบนะคะ เมื่อเขามีความรักเข้ามาในชีวิตเขา เขาจะมี เอ่อ เหตุผล นำเหตุผลต่างๆนะคะ ข้อดีข้อเสียต่างๆมาเปรียบเทียบนะคะ แล้วถึงจะตัดสินใจ มีเรื่องราวของความรักเข้ามาวนเวียนอยู่เสมอนะคะ เพราะว่าเป็นคนค่อนข้างจะเจ้าชู้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาจะต้องมีเรื่องทุกข์ใจในเรื่องความรักนะคะ เขาทุกข์ใจได้ไม่นานนะคะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะปลอบใจตัวเองได้ทันที เนื่องจากว่าตัวเขาเองก็จะเป็นคนที่ ค่อนข้างจะเจ้าชู้นะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงรักษาแผลใจ เอ่อ ได้ง่ายมากๆนะคะ ฟื้นฟูตัวเองได้ง่ายมากๆ คนตุลนะคะ เป็นคนที่มีความสุนทรีสูงนะคะ แล้วก็แบบพูดง่ายๆว่าแบบสูงที่สุด ถ้าเทียบกับราศีอื่นๆเลยก็ว่าได้นะคะ มีเสน่ห์เป็นคนที่จีบเก่งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่คนตุลเล็งนะคะ ก็มักจะที่จะจีบติด เป็นนักรักที่ยิ่งใหญ่นะคะ ในบรรดาในบรรดาราศีทุกๆราศีลัคนาทุกๆลัคนานะคะ คนตุลเป็นนักรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ เมื่อรักใครชอบใครนะคะ ก็จะเอาอกเอาใจเป็นอย่างดีนะคะ ก็จะสามารถที่จะชนะใจได้นะคะ เรียกว่าทุ่มสุดตัวนะคะ แต่ก็ต้องการการตอบสนองเช่นเดียวกันกลับมาด้วยเหมือนกันนะคะ ไม่ฉะนั้นก็จะรู้สึกน้อยใจมากๆ เพราะว่าคนตุลเนี่ยก็มีนิสัยขี้น้อยใจค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ราศีที่เหมาะสมที่สุดนะคะ ก็คือคนเมษนะคะ เพราะว่าคนเมษเนี่ยรักอิสระอย่างรุนแรง เมื่อสองราศีนี้คู่กันก็จะเกิดความสมดุลที่น่าสนใจมากนะคะ ราศีที่ไม่ค่อยเหมาะกับคนตุลนะคะ ก็คือกรกฎกับมังกรนะคะ คนตุลจะรู้สึกหงุดหงิดกับความเย็นชานะคะ แล้วก็ เอ่อ เขาจะรู้สึกว่าสองราศีเนี้ยนะคะ ไม่ตอบโจทย์ในหลายๆเรื่องของ ของทางด้านความรักของเขานะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกต้องการนะคะ การเอาใจ การเอาใจใส่เป็นพิเศษนะคะ ซึ่งคนกรกฎแล้วก็มังกรเนี่ยนะคะ ก็จะไม่เหมาะนะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ เมื่อคนตุลเนี่ยเขาต้องการความรู้สึกที่เอาใจใส่เป็นพิเศษในบางครั้งเนี่ย คนกรกฎและคนมังกรนะคะ ก็อาจจะแลดูนิ่งเกินไปสำหรับคนตุลนะคะ เอ่อ คนตุลนะคะ จะเข้ากับคนง่ายนะคะ แล้วก็มีความเป็นคนสาธารณะมากเกินไปในบางครั้งด้วย ซึ่งคนกรกฎกับคนมังกรก็จะไม่ชอบคนตุลในแง่มุมนี้ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่า จับคู่นะคะ คนตุลเนี่ยจึงเหมาะกับคนเมษมากที่สุดนะคะ แล้วก็ไม่เหมาะกับคนกรกฎและก็มังกรมากที่สุดนั่นเองนะคะ คนตุลค่อนข้างที่จะ อาภัพทั้งๆที่มีคนมารักมาชอบอยู่เยอะอาจจะเอ๊ะย้อนแย้งหรือเปล่านะคะ เพราะว่าคนตุลก็มีเสน่ห์แล้วก็รักชอบคนเยอะจีบคนเก่งเป็นนักรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่เอ้าทำไมถึงแบบอาภัพรักนะคะ เอ่อ คืออย่างนี้ค่ะ คนตุลเนี่ยนะคะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ ละเอียดอ่อนแล้วก็เจ้าอารมณ์นะคะ ในบางครั้งเนี่ยถึงแม้ว่าจะรักกันแค่ไหนนะคะ มีความรักที่แสนหวานแสนโรแมนติกแค่ไหนนะคะ แต่ จะต้องจบลงนะคะ ด้วยความ ที่จะต้องเลิกลาหรือแยกทางกันนะคะ โดยที่ เอ่ออาจจะหาเหตุผลใดๆไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนตุลเนี่ย เขาจะ ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลถ้าในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ ตอนเลือกเขาจะเลือกด้วยเหตุผล แต่พอเลือกมาแล้วนะคะ เมื่อคบแล้ว เขาจะคบด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผล นี่คือคนตุลนะคะ เอ่อ แต่บางคนนะคะ ก็ไม่ใช่ทุกคนเนาะ เอ่อ จากสถิติเนี่ยก็พบว่าบางคนเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์รักที่ยั่งยืนอบอุ่นนะคะ แต่อาจจะไม่ใช่คนที่เราอ่ะเคยรักอย่างหัวปักหัวปำมาก่อนนะคะ แต่จะเป็นคนที่ เอ่อ มีดวงความรัก พิเศษนะคะ ที่ เขาเรียกว่าที่สามารถที่ดึงดูดคนตุลได้นะคะ พูดง่ายๆว่า เอ่อ คนที่คนตุลเนี่ยจะอยู่ได้ยั่งยืนแล้วก็อบอุ่น อาจจะไม่ใช่คนที่คนตุลเนี่ยรู้สึกว่า เอ่อ หลงรักเขาอย่างหัวปักหัวปำ แต่คนที่อยู่ได้เนี่ยนะคะ ในบางครั้งเนี่ยก็จะอยู่ได้กับคนที่คนตุลแค่รู้สึกถึง เอ่อ เหตุผลที่จะอยู่ร่วมกันได้นะคะ แต่ไม่ใช่เพราะว่าแบบว่ารักแบบใช้อารมณ์ล้วนๆอย่างเงี้ย มักจะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ เหมือนกับคำพูดที่พูดง่ายๆว่าคนที่รักมาก คนตุลจะไม่ได้อยู่ด้วยนะคะ แต่จะอยู่ด้วยกับคนที่อยู่ได้กับคนที่ เอ่อ มีความรักในระดับปานกลางนะคะ ถ้าสำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะ โรคเกี่ยวกับบั้นเอว ท้องน้อยนะคะ กระเพาะปัสสาวะ ไต รังไข่มดลูก ต่อมลูกหมากนะคะ ในเรื่องของการหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะคะ เรื่อง เรื่องเพศต่างๆ พูดง่ายๆก็คือเกี่ยวกับท้องน้อยนะคะ บริเวณท้องน้อยนี่เป็นอันดับแรกๆ อันดับต้นๆเลยนะคะ ที่ทางคนตุลเนี่ยนะคะ จะต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ เอ่อ รวมไปถึงในเรื่องของ เอ่อ โรคต่างๆที่เกี่ยวกับเพศสัมพันธ์ กามโรค โรคติดเซ็กส์นะคะ การหมกมุ่นในเซ็กส์นั่นเองนะคะ รวมไปถึงโรควัยเงินวัยทองอีกด้วยนะคะ อันนี้ก็อยู่ในลำดับต้นๆนะคะ ที่จะต้องระวังด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับเรื่องท้องน้อยต่างๆเนาะ แล้วก็ เอ่อ รองลงมานะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเกี่ยวกับ เอ่อ สุขภาพที่จะต้องระวังลงมาก็คือตับลำไส้แล้วก็ม้ามนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ นี่ก็คือรายละเอียดนะคะ ของการที่เราจะเอาชนะใจคนราศีตุลให้ได้นะคะ พบกับรายละเอียดของคนในแต่ละลัคนานะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณ